ข้ามาจากโลกแห่งอนาคตข้าคือ G-Man Skibidi วันนี้ข้าจะมาตามล่าไอ้พวก Speakerman และ Cameraman พวกแกอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้ข้ามาแล้วแฮ่แฮ่แฮ่ ไฮ สวัสดีครับทุกคน G-Man ก็ได้อัปเกรดอีกแล้วนะครับทุกคน ในร่างนี้นะครับก็เป็นร่างของ G-Man Skibidi Toilet Future นะครับทุกคนหรือว่าเป็นร่างที่มาจากโลกแห่งอนาคตอีกแล้วแฮ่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 ฉันได้อัปเกรดพลังมาใหม่สุดโหดเลย นะครับร่างนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟเป็นสีม่วงนะครับทุกคนจากสีส้มนะครับก็จะกลายเป็นสีม่วงแถมมาจากโลกอนาคตด้วยนะครับทุกคนมาเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะโหดขนาดไหนกันนะ เดี๋ยวผมขอลองทดสอบสู้หนึ่งๆกันหน่อยละกัน มาฮะได้ข่าวว่าแกถามหา Speakerman ใช่ไหมเอ้าทำไมไม่อยู่นี่เพื่อนได้เลยถ้าแกถามหา Speakerman แกต้องเจอกับ Speakerman ของฉันมันลองไปอยู่ให้ไอตัวนี่มาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ย ใครคิดว่า Speakerman จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่า Skibidi Toilet G-Man แห่งโลกอนาคตจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาได้เลยนะครับมาดูกันฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go แฮ่ๆเป็นไงเจอพลังแห่งสีม่วงของฉันเข้าไปนี่ฉันมีปืนบนหัวด้วยแฮ่ๆฉันได้ซ่อนปืนไว้บนหัวแถมมีเลเซอร์ด้วยเอ้ยมันมีเลเซอร์บนหัวด้วยนะครับนี่ รู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะเลยสำหรับไอตัวนี้ ยังไงเอ่ยแฮ่ๆนี่ฉันไม่เป็นไร หาฉันบอกแล้วว่าฉันเอาจริงในรอบนี้เฮ้ยทุกคนมันชนะจริงด้วยไอ G-Man ในร่างนี้โคตรโหดโอ้โหแสดงว่าปืนมันน่าจะแรงมากเลยนะครับเนี่ยมีปืนบนหัวมันแอบซ่อนไว้ด้านหลังนะครับทุกคนอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้โหยังไม่ได้เอามาใช้นะครับแล้วก็มีเลเซอร์สีม่วงเฮ้ยมันชนะกับ Speakerman จริงๆด้วยฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้มาเล่นๆงั้นเดี๋ยวผมลองเอาเจอกับ cameraman หน่อยละกันนะฮะทุกคนโอ้โหแสดงว่าไอตัวนี้ก็ไม่ธรรมดางั้นแกต้องเจอกับ cameraman ของฉันหน่อย นี่ cameraman หน่อยนะฮะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะใครคิดว่า cameraman นะครับจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่า Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะก็คอมเมนต์2มาดูกันเลยนะครับว่ารอบนี้ใครจะชนะ Let's go ต้องเป็นฉันสิฉันได้อัปเกรดปืนสุดโหดของฉันมาพลังสีฟ้าของแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้นี่เจอเลเซอร์ของฉันไปหน่อยเรียบร้อยเฮ้ยทุกคนมันโหดจริงๆด้วยไอ้ตัวเนี่ยโอ้โห G-Man อัปเกรดมาเรื่อยๆก็โหดขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โห cameraman ก็ยังแพ้ให้เขาเลย งั้นต้องเจอแบบว่าทีมซะหน่อย มาฮะ เดี๋ยวผมขอจัดทีมต่อเลยละกันนะครับทุกคน รอบนี้นะครับ ผมก็จะเอาไอ้ตัว อ่ะ นี่เลยครับ เป็นหัวหน้าฝั่งของ skibidi นะครับทุกคน แล้วก็ลูกน้องของพวกมันเหรอ ลูกน้องของพวกมันต้องเป็น skibidi เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเป็น skibidi พ่นพิษมาละกันอ่ะ เอาพวกพ่นพิษนะครับทุกคน เอาพวกนี้นะครับ นี่ skibidi คาร์บอย มีอะไรบ้างน่าสนใจ multiverse แล้วก็เอาพวกนักวิทยาศาสตร์ โอ้โห รอบนี้ผมมองว่ามันน่าจะโหดเกินไปแล้ว ถ้ามีนักวิทยาศาสตร์นะฮะ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ในร่างถังขยะ แล้วก็เอาไอ้นี้ด้วยครับทุกคน ก็จะเป็น skibidi พ่อหนุ่มผมยาวนี่อาจึบอาจึบนี่มาฮะ คู่ต่อสู้ของเขาในรอบนี้ โอ้โห รอบนี้เขาเอาจริงนะครับ ฝั่งของ skibidi toilet นายต้องเจอกับคอกแมน นายจะได้รู้ว่าโลกแห่งอนาคตมันเป็นอย่างไร ฉันจะสั่งสอนให้นายดูเอง รอบนี้นะครับ ต้องเจอกับคอกแมนแล้วครับทุกคน เป็นหัวหน้าแก๊ง แล้วก็มีไททันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เอาเป็น Speaker Woman นี่ เราก็จัดไททันเต็มชุดเลยแล้วกันนะครับ TV Man แล้วก็เอาเป็น cameraman แล้วก็ Speakerman นะครับทุกคน นี่ นี่คือร่างของไททันนะครับ ส่วนลูกน้องตัวเล็กนะครับ ผมก็จะเอาเป็นแก๊งของคอกแมนละกันนะครับทุกคน เผื่อว่าเปิด ulti หยุดเวลานะครับ พวกนี้ก็ยังสามารถต่อสู้ได้นะครับ เอาเติบนี่ มาดูกันครับว่าในรอบนี้แก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะ ใครคิดว่าแก๊งของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์1มาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของคอกแมนจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาดูกันเลยนะครับว่าครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go นี่ขอยิงหน่อย เอาไปกิน เอ้ย แสดงว่า skibidi ไอตัวนี้มันไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนี่หว่า เฮ้ย ผมนึกว่าอยู่ทีมเดียวกันนี่ฆ่ากระเฉยเลย เฮ้ย แฮ่ๆเป็นไงล่ะเจอแรงสะกดจิตของฉันเข้าไป ฉันนี่แหละเป็นผู้สะกดจิตไอ้พวก skibidi ลูกน้องแกเอง ว่าแต่ G-Man ไอ้ตัวฟิวเจอร์อยู่ไหนเอ่ยอย่าบอกนะว่านายตายแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เหลือนักวิทยาศาสตร์นะครับ น่าจะเฮ้ยเรียบร้อยนะครับ มัน ulti แรงอยู่ น่าจะโดนลุมนะฮะทุกคนมันอยู่ไหน อยู่นี่ไหมไม่อยู่แล้วครับ เหลือแต่ skibidi นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ถังขยะนักวิทยาศาสตร์โถ่เอ้ยอุตส่าห์ฉันสร้างไอ้ G-Man มาสู้กับพวกเอง ยังสู้ไม่ได้หรอเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ในพวกเราลุมมาเลย เรียบร้อย และผู้ที่ชนะคือแก๊งของคอกแม ในรอบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะเอา Cameraman Speakerman มาล้างแค้นหน่อยละกันนี่เมื่อ 3 ตัวสุดโหดของเรานี่รวมแก๊งกันนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปจัดการกับไอ้ G-Man ตัวใหม่นี่กับ 1 ตัวนะครับทุกคนมาฮะว่าเขาจะสามารถล้างแค้นได้หรือไม่ ใครคิดว่า Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ Speakerman Cameraman แล้วก็ TV Man ท่านควรจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาดูกันเลย let's go รอบนี้ฉันเอาจริงแล้วนะ ฉันมา 3 ตัวเลยหวัดดี G-Man ได้ข่าวว่านายอัปเกรดมาสุดโหดใช่ไหมเอ่ยนายต้องเจอกับ 3 สหายของฉัน นี่นะครับโอ้โหได้เวลาเอาคืนนะครับมาทั้งหมด 3 ตัวเลยเฮ้ๆยังไงล่ะเฮ้ยแค่นี้ยังถือว่าสบายยังสบายอีกไหมเอ่ยเจอ ulti ของฉันไปหน่อยเรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ว่า TV Man นะครับไปก่อนเพื่อนเลยส่วน Speakerman Cameraman ก็ยังอยู่นะครับโอ้พลังเหลือเท่าไหร่โอ้ลดนิดนึงนะฮะทุกคน ก็ถือว่าสู้ได้อยู่นะครับถ้ามาแบบว่า 3-1 นะครับโอ้โหมาเยอะกว่าก็น่าจะชนะอยู่แล้วนะครับทุกคนมาในรอบนี้เราจะให้เอาเฉพาะ G-Man มาทั้งหมดหน่อยละกันนะครับทุกคนรอบนี้นะฮะ มาฮะ G-Man แบบว่าลองมาทุกเวอร์ชันหน่อยสิ จึ๊บนี่รอบนี้ฉันจะเอาจริงแล้วนะฉันได้เรียกเพื่อนของฉันมาช่วยล้างแค้นให้แล้วพวกแกเตรียมตัวให้ดีแฮ่ๆโอ้โห G-Man โคตรหลายเวอร์ชันเลยนะครับคนโคตรเยอะเลยนี่โอ้โห นี่เลยนะครับคือแก๊งกองทัพของ G-Man ทั้งหมดเลยโอ้โหแล้วเราจะเอาอะไรมาสู้มันวะเนี่ยมาฮะรอบนี้นะครับคู่ต่อสู้ของ G-Man ก็ต้องเจอสุดโหดของเราเช่นกันนี่เอา Clockman นำทีมโดย Clockman เหมือนเดิมนะครับก็จะมีไททันนะครับทุกคนแล้วก็มี Cameraman Speakerman นะครับทุกคนแล้วก็แนวร่างถือดาบมาด้วยนะครับแล้วก็เอารอบนี้เอาโนเกียแมนมาช่วยละกันนะฮะทุกคนแล้วก็เลเซอร์แมนมาด้วยนี่ ในเมื่อพวกมันมาเยอะสักขนาดนี้เราจะยอมได้ไงเล่าเราก็จะต้องเอาคืนเช่นกันนะฮะ มีอะไรบ้างเอ่ยที่น่าสนใจแล้วก็ขอเอาคิริโตะนะทุกคนนี่คิริโตะทีวีนะครับทุกคน จึ๊บจึ๊บนี่นี่นี่คิริโตะแนวร่างของ TV Man มาจัดการพวกมันหน่อยเซ่ แค่นี้ฉันบอกเลยว่าสบายมากฉันแค่ตัวเดียวก็สามารถจัดการพวกมันได้ทั้งหมดเลย ต้องมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามใหญ่ครั้งนี้ใครคิดว่าแก๊งของ Skibidi Toilet จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่าแก๊งของ Speakerman จะเป็นผู้ชนะในรอบนี้คอมเมนต์2มาดูกันเลยนะครับว่ารอบนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 let's go โอ้โหนี่มันเอฟเฟกต์อะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหมีแต่แบบว่ายิงกันนะทุกคนนี่ <laughs> นิดยิงนะ แฮ่ฉันบอกแล้วว่าฉันแค่ตัวเดียวฉันก็สามารถจัดการพวกแกได้ทั้งหมดเลยเฮ้อจีแมนหัวหน้าบอสใหม่ก็ยังอยู่นะครับทุกคนในร่างอัปเกรดแห่งโลกอนาคตนะฮะส่วนตรงนี้กำลังสู้กันอยู่นี้คือใครเอ่ยเอ้ยไอ้ไททันนะครับเฮ้ยเอาแล้วเนี่ยแกบินไม่หยุดเลยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นบินแวบๆอยู่คอกแมนไปไหนแล้วเพื่อนคอกแมนที่บอกนะว่านายบินออกนอก map ไปแล้วเพื่อนคอกแมนหายนะครับตอนนี้เหลือใครบ้างวะเนี่ย นี่ไล่นะโอ้โหไอตัวนี้ก็ยากอยู่นะครับสำหรับ skibidi toilet G-Man แนวร่างนี้ฉันเอาลูกน้องมาเสริมแล้วจัดการมัน <laughs> จะไปไหนจ้าจะออกไปไหนเฮ้ยทุกคนมันฆ่ากันตรงข้างนอกทำไมวะอ๋อมันหลุดไปอีก map หนึ่งทุกคน มันมี map ข้างๆกันนะครับมันหลุดออกมาเพื่อนเข้าไปก่อนเฮ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนสิโอ้โหไอตัวนี้เลเซอร์ไม่อยู่นะครับส่วนตรงนี้เหลือใครบ้างเหลือคอกแมนอยู่นะครับไม่เป็นไรฉันแค่ตัวเดียวฉันสามารถจัดการพวกมันได้ทั้งหมดเองนี่ขอไล่เก็บทีละตัวก่อนหายไปไหนแล้วโอ้โหวิ่งโคตรเร็วมานี่แล้วนี่ไล่เก็บทีละตัวแบบว่าสบายสบายนี่ได้ข่าวว่าแกคือบอสใหญ่ใช่ไหมอย่ามาใกล้เพื่อนฉันนะเว้ยเอาไปไกลๆนี่นี่นี่โอ้โห พวกมันโคตรสามัคคีเลยนะครับนี่นี่นี่ แกแค่ตัวเดียวจะเอาอะไรมาที่รังฉัน พวกฉันเยอะกว่านี่นี่แห่ไปเลยน่าจะเรียบร้อยนะครับส่วนเฮ้ยนี่อยู่อะไรตรงนี้เพื่อนออกมาช่วยเพื่อนหน่อยสิช่วยได้ไหม ย้ายมานี่เพื่อนมาที่แมปนี้นี่เฮ้ยแกยังอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหส่วนเลเซอร์แมนพยายามยิงอยู่นะครับเฮ้ยมาเพื่อนช่วยย้ายได้ไหมเฮ้ยย้ายไม่ได้นะครับเฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ยย้ายไม่ได้โทษทีเพื่อนนายไม่สามารถย้ายได้วะเพื่อน ไม่เป็นไรตอนนี้นะครับเราก็ให้แก๊งของ skibidi toilet นำไปก่อนนะฮะทุกคน เอ้ยติดอะไรวะเนี่ยย้ายไม่ได้ตัวนี้เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะโอ้โหสงสัยไปที่ map นะครับทุกคนไอตัวนี้ก็เกือบตายนะครับเลือดอีกนิดเดียวนะครับส่วนบอสใหญ่ของมันนะครับโอ้โหเลือดยังเยอะเลยนะครับถ้ามันสู้กับตัวนี้น่าจะชนะอยู่นะฮะ ในรอบนี้นะครับทุกคนแบบว่าก็จะเอาเฉพาะไอตัว Skibidi Toilet G-Man แห่งโลกอนาคตเท่านั้นนะครับทุกคนนี่โอ้โหพวกมันร้องไม่หยุดเลยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหทำไมพวกนายร้องอยู่เลยวะเนี่ยมาฮะทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหน่าจะ10ตัวกว่า10กว่าตัวได้เลยนะครับทุกคนมาลองมาเจอกับคอกแมนหน่อยละกันสุดโหดของเราณตอนนี้นะครับทุกคนว่ามันจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่เอ๊ะงั้นไม่ต้องเป็นคอกแมนก็ได้งั้นขอเป็น คอมพิวเตอร์แมนละกันนี่ไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่เลยเนี่ยคอมพิวเตอร์มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ1-10ใครคิดว่า Skibidi Toilet G-Man โลกอนาคตจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์1มาได้เลยและใครคิดว่าคอมพิวเตอร์แมนจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2มาดูกันเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go อ้าวเพื่อน <laughs> เอ้ยจะเดินไปไหนเพื่อนไปนี่ก่อนเอ้ยใจเย็นมานี่มาอยู่นี่เพื่อนจัดการมันเลย มาแล้วสินะคอมพิวเตอร์เฮ้ยตอนนี้คอมพิวเตอร์เปิด ulti นะครับเป็นไงล่ะเจอการดูดพลังของฉัน ทีเดียวเลยนะครับทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยแฮ่แฮ่แฮ่ฉันได้จากการมันแค่ลูกบอลของฉันแค่ครั้งเดียวพวกมันก็ไม่อยู่แล้วโอ้โหคอมพิวเตอร์แมนโคตรโหดนะครับว่าแต่ทำไม map เป็นแบบนี้โอ้โหเจอเอฟเฟกต์ของคอมพิวเตอร์แมนนะครับทุกคนแล้วก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้ด้วยโอ้โหมาเดี๋ยวผมก็จะจัดเทปต่อเลยละกันนะทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ก็คือเปิด ulti ทีเดียวพวกมันตายหมดเลยนะครับสำหรับฝั่งของ skibidi toilet รอบนี้ขอแก้มือให้กับพวกมันหน่อยแล้วกันโอ้ยฉันยังไม่พร้อมเลยจำไว้ก่อนฉันจะมาเอาคืนในรอบนี้แหละรอบนี้นะครับทุกคนผมก็จะเอาคอกแมนไปสู้กับพวกมันละกันนะฮะ จึ๊บ มาดูครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go หวัดดีจากคอกแมนอาจารย์เอ้ยคอกแมนหยุดเวลา <laughs> เจอการหยุดเวลาของฉันแกจะได้รู้ว่าโลกแห่งอนาคตมันเป็นแบบไหนและนี่แหละคือโลกแห่งอนาคตของฉันที่หมายถึงพวกแกจะไม่สามารถขยับทีละตัวไปไหนได้นี่ขอเก็บทีละตัวเลยนี่โอ้โหไล่ตบทีละตัวนะครับนี่เฮ้ยตอนนี้พวกมันดูเหมือนว่าน่าจะขยับเขยื้อนร่างกายได้แล้วฉันขยับเขยื้อนร่างกายได้แล้วเอาไปกินพลังของฉันนี่เจอเลเซอร์ของฉันหน่อยนี่โอ้โหเลเซอร์สีแดงม่วงนะครับสลับกันไปมาโอ้โหโคตรเท่นะครับจากการลดหมอเลยครับทุกคนนี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยฉันไม่สามารถสู้แกได้เลยเหรอเนี่ยและผู้ที่ชนะก็คือคอกแมนโอ้โหไล่ตบทีละตัวเลยนะครับเนี่ยก็ถือว่าคอกแมนก็ยังเป็นสุดโหดของเราอยู่